สวัสดีค่ะ
นายห้างประจักษ์ชัยประกาศข่าวดีของยูกิไหทองคำ ปังไม่แผ่วเลยค่ะสำหรับนักร้องสาวหมอลำอย่างยูกิเพ็ญผกา หรือว่ายูกิไหทองคำ ซึ่งก็ต้องยอมรับเลยว่าตั้งแต่ยูกิเข้ามาอยู่ในค่ายไหทองคำของนายประจักษ์ชัยไหทองคำก็มีผลงานออกมาอย่างรัวๆ มีทั้งผลงานเพลงเพราะๆ งานพรีเซนเตอร์สินค้า งานรีวิว อีกทั้งยังมีคิวงานคอนเสิร์ตที่แน่นมากๆ แถมไม่ว่าจะไปร้องเพลงที่ไหนก็มีแฟนคลับติดตามไปให้กำลังใจอย่างล้นหลาม ล่าสุดนายห้างประจักษ์ชัยก็ได้ออกมาเผยข่าวดีของยูกิ นั่นก็คือการปล่อยซิงเกิลเพลงใหม่นั่นเอง โดยนายห้างประจักษ์ชัยโพสต์ข้อความว่า ยูกิใส่เสียง เกาะเสม็ดเขตฮัก อาจารย์บิ๊กแต่ง อาจารย์หลงดนตรี คุมร้องที่ห้องอุดรเรคคอร์ดบ่ายวันนี้ ซึ่งเพลงนี้นายห้างประจักษ์ชัยทุ่มเงินกว่า 500,000 บาทสำหรับถ่ายทำ MV เลยด้วย เร็วๆนี้ทีมถ่าย MV จะข้ามน้ำข้ามทะเลไปถ่ายสถานที่จริง เกาะเสม็ด สถานที่ท่องเที่ยวดังระดับโลกที่จังหวัดระยอง คอนเซปต์ก็คือลีลาฮาวายปะทะหมอลำ แฟนๆรอชมความว้าวความปังได้เลยค่ะ รับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ